ที่จังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีทางศาสนามหามงคล ห้า ศาสนา และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีทางศาสนามหามงคล ห้า ศาสนาและพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีผู้แทนส่วนราชการ ภาคเอกชน ทหาร ตำรวจ นักเรียน และประสบนิกรชาวจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมในพิธีดังกล่าว โดยทางด้านพระพุทธศาสนานำโดย พระเทพปริยัติเมธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ นำสวดเจริญพระพุทธมนต์ ต่อด้วยพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ทั้งสองนิกาย จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำส่วนราชการ ภาคเอกชน ทหาร ตำรวจ นักเรียน และประสบนิกรชาวจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมลงนามถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ทั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา อีกทั้งเพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ประสบนิกรอยู่ภายใต้พระโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ